1 2 3 4แบบปากกาคือนิ้วโป้งอยู่อย่างนี้นะแล้วก็อาศัยไปเขียนหนังสือ เอาวิธีนี้เราสามารถตัด ด้านข้างได้ทีเดียวเวลาตัดทรงเรียนด้านข้าง แล้วก็ด้านบนตัดได้ทีเดียว อย่าลองตัดเลย อันเนี้ย จับอย่างนี้จับมันเขียนหนังสือ อ่านด้านข้างนี่ด้านข้าง ได้นะ นี่คือแบบที่4นะ ก็คือใช้ตัดด้านข้างและด้านบนทีเดียว ใช้ดีกับการออกหน่วยตัดเด็กเตี้ยๆเก้าอี้เตี้ยๆแบบที่5ครับอันนี้เพิ่มให้กรณีแต่นี้จับสายอย่างนี้นะ กรณีเป็นเลี่ยนเสียนะครับอันนี้นะถ้าเสียปุ๊บเนี่ยให้กลับบ้านนอกแล้วไปช็อตปลาที่บ่อที่บ้านมันจะร้อนทั้งหมดเลย มันจะสลบร้อนทั้งหมดเลยไปหย่อนช็อตปลาที่บ้านนะไม่มีไม่ต้องคายนะ เอาทำ3แบบให้ดู3แบบ